สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พี่อ้วนจะมาทำ ก้อยลอยเลือดก้อยงัวให้พี่น้องชมเด้อพี่น้องวันนี้ วัตถุดิบเราก็มี เนื้อสดๆใหม่ๆเลยพี่น้อง มีเลือดมีเพียเด้อพี่น้องเด้อ มีพริกมีตะไคร้ มีหอมมีเทียมเด้อพี่น้องใบมะกรูด ผักชี ต้นหอม สะระแหน่ ยี่หร่าสะระแหน่พี่น้อง วัตถุดิบเราจะวันนี้ เดี๋ยวจะมาอัน วิธีก้อยเนื้อให้ดูให้ชมเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นเราจะมาอันฟักเนื้อก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฟักเนื้อให้เป็นนั่นให้มุ่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จะได้อัน ฟักเนื้อแล้วก็ ค่อยชมตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อมี ตับมี30 กีบพี่น้อง30 กีบได้แบบขาวมาพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวเราฟักให้เรียบร้อยค่อย ตับพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ยซอยตับซอย30 กีบ เรียบร้อย สับเนื้อละเอียดเด้อพี่น้องเด้อสับเนื้อ ละเอียดพอแล้วเราก็จะ มาดูวิธีปรุงเด้อพี่น้องเด้อทีนี้ สับเนื้อให้ละเอียด เราจะซอยผักซอยข้างเคียงไว้เนาะพี่น้องเนาะเราจะลงมา ลาบทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะซอย ดีๆแล้วก็เราจะมาปรุงทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะ สับเนื้อได้ที่แล้วเราก็ใส่เลยพี่น้องเอ้ย เราใส่ไอ้ปรุงเลยพี่น้อง สูตรพี่อ้วนจะมีอัน พริกป่น แล้วก็ผงนัวพี่น้องใส่หลายแซ่บหลายผงนัวพี่น้อง แล้วก็ ข้าวคั่วพี่น้องขาดไม่ได้ข้าวคั่วหอมนี่ ใส่ แล้วก็เกลือพี่น้องใส่เกลือเด้อพี่น้องเด้อ เกลือเกลือเกลือ เอาพอให้ดีเดี๋ยวมันจะเข้ม แล้วก็ตามด้วยเพียถุงเลยพี่น้อง เพียถุง ใส่เพียถุงไปเลยพี่น้องเอ้ย เพียถุง เลือดเลยพี่น้องเอ้ยเลือดถุงไปเลย เลือดถุง เลือดถุง แล้วก็โคเลก่อนเลยพี่น้องเอ้ย โคเลเขาเข้ากันก่อน ก้อย ก้อยสูตรพี่อ้วน แซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย บ่ใส่บักนาวเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยสูตรพี่อ้วนบ่ต้องใส่บักนาวดอก คนดีๆ ผักของเรามีไอ้ พี่น้องเอ้ย มีหัวเทียมเด้อ ใส่ไปเด้อพี่น้อง หัวเทียมหัวหอมเด้อ สะระแหน่พี่น้อง ยี่หร่า ลูกโดด ตะไคร้ ใบมะกรูด สะระแหน่อยู่นี่พี่น้อง ยี่หร่า สะระแหน่ หอม หอมซอย ชีซอยพี่น้อง เอาใส่เครื่องแน่นๆ เลยพี่น้องเอ้ย สูตรพี่อ้วนจะแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย โคเลโคเลเลยพี่น้องเอ้ย สูตรพี่อ้วน ก้อย ก้อย ก้อยเด้อพี่น้องเด้อ ก้อย ก้อยสูตรพี่อ้วนจะทำแบบนี้ตลอดเลยพี่น้อง เครื่องแน่นๆ มันจะแซ่บ ถ้าเป็นลอยเลือดเราก็เอาเลือดใส่เยอะๆ เลยพี่น้องเอ้ย มันจั่งจะแซ่บ เป็นไงจ๊ะ ก้อยสูตรพี่อ้วน แซ่บๆ นำกันพี่น้องเอ้ย ใส่เครื่องแน่นๆ แซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็จบลงเท่านี้แหละครับผม ทำวิธีก้อยลอยเลือด ก้อยงัวให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ว่าต่างประเทศหรือในประเทศต้องขอขอบคุณมากครับ ลาแล้วครับ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเอ้ย ร่ำๆ รวยกันทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาทุกคนเด้อ สวัสดีครับ